รองเท้านี่ติลูก
โอ้รองเท้าลูก
พากันมาแต่ไสลูกล่ะ มาจากอ้อมน้อยติลูก
อืม
อ่ะลูกลูกเด้อ อธิษฐานดีๆเด้อลูกเด้อสิให้บุญมาใส่ในกระปุกนี่ลูกเดี๋ยวแม่ชี้เอาพวงมาลัยให้เกิดมื้อใดเกิดวันไหนลูก
อืม อืม
เกิด
เกิดวันเสาร์
วันเสาร์ วันอาทิตย์มามา
เอ้ยไปเอามา
เอาพวงมาลัยคุณอยู่เด้พวงมาลัยมาบัง
จอยเล่ามาให้ เกิดวันเสาร์วันเสาร์วันตก วันเกิดวันหยังเลย
เอามาแล้วนะวันอะไรกัน
เอ้าจะคือว่าเนี่ยน่ะ
เอาเอามาแล้ววันนี้ก็ เป็นอย่างร่วมกันเลย
ไปเอา ไปเอา
วันศุกร์
วันศุกร์จะก็ไปบอกเล่า
เอาเดียว อย่างวันศุกร์
เฮ้ยวันเสาร์
เอาซิมาหมอดแล้ว <laughs> แม่นบ่หมอดบ่
เลยจูร้ายที่ดู อธิษฐานก่อน อ่ะลูกอ่ะ อธิษฐานดีๆนะลูกจะพรุ่งนี้จะได้รวยๆ อ่าพรุ่งนี้จะได้รวยๆเห็นไหมชุดไทยเต็มเลยอ่ะ อันนี้อ่ะพวงมาลัยลูก